One News ตรงไป ตรงมา
เดี๋ยวเราไปต่อที่เรื่องราวน่าชื่นใจกันแล้วกัน
ครับครับ
นะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยที่แฟนเพจ Facebook ของสถานีวิทยุข่าวสารด้านการจราจรก็คือวิทยุจสร้อย
อืม
ได้โพสต์เรื่องราวของแท็กซี่น้ำใจงามคนหนึ่ง
ครับ
นะเขาไปเจอคนป่วย
อืม
คนที่เคยป่วยเป็นเส้นเลือดในสมองตีบเนี่ยพอเป็นแล้วปุ๊บเนี่ยแม้จะหายแล้ว
โอ้โห
มันจะมีอาการต่างๆตามมาเยอะแยะ
เหมือนกับเคลื่อนไหวยังไม่
ใช่
ใช่
ค่อยปกติเหมือนเดิม
แม้แต่การพูดด้วย
พูด พูดก็พูดจะพูดไม่ชัดอ่ะพูดได้ลำบากนะครับการควบคุมอะไรมันมันลำบากไปหมดนะครับ
ครับ
คนป่วยคนนี้พลัดหลงจากบ้านนะครับ มาที่พระนครศรีอยุธยา
ครับ
นะฮะแล้วแท็กซี่คันนี้ที่ไปเจอเขาก็ช่วยเหลือนะ
อืม
ช่วยจนสามารถประสานจุดต่างๆแล้วก็พากลับไปส่งถึงบ้าน ที่จังหวัดระยอง อยุธยาไประยอง
โอ้
อืม
ครับ
ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้นช่วยแบบเต็มที่เลย
ไม่คิดเงินด้วย โอ้โหสุดยอดมากๆนะครับแน่นอนครับพอมีเรื่องนี้เกิดขึ้นผู้สื่อข่าว
นะครับ อืม ครับ
One News ของเรานะครับก็ไปติดตามแท็กซี่ใจดีคนนี้มาพูดคุยกับเราด้วยเขาได้เปิดใจมาแล้วนะครับจะเป็นอย่างไรติดตามจากรายงานครับ
หลากหลายข้อความในสังคมออนไลน์แสดงความชื่นชมเรื่องราวการทำความดีของวัลลภ พันธุสรวัย สี่สิบหก ปีแท็กซี่น้ำใจงามจอดรถรับผู้ป่วยเส้นเลือดสมองแตกที่พลัดหลงจากบ้านมายังจังหวัดพระนครศรีอยุธยากลับไปส่งที่บ้านในจังหวัดระยองได้อย่างปลอดภัยโดยไม่คิดค่าโดยสาร
คือคุณลุงอ่ะแกเรียกรถอยู่ อันนี้ผมอ่ะจอดแกก็ไม่แกก็ไม่พูดนะแกคือแกพูดไม่ได้เราไม่รู้ทีแรกอ่ะ เราก็รับมาแล้วก็ไปส่งไว้โรงพัก พอดีไปโรงพักแล้วมันติดขัดอะไรนิดๆหน่อยๆก็เลยกระวนกระวายใจว่า คือจะมีคนมารับแกไหมติดต่อทางญาติแล้วก็ไม่มีเงินเลยอะไรเงี้ย ไม่มีเงินมารับ ขับออกมาก็ไม่ได้คนหรอก <laughs> สุดท้ายก็ตัดสินใจวนกลับก็เพื่อจะไปขอรับตัวแก แล้วก็โทรบอกญาติแกว่าจะไปขอรับตัวเดี๋ยวจะไปส่งให้
แม้วัลลภจะเป็นเพียงคนขับแท็กซี่ที่มีฐานะปานกลางเป็นคนหาเช้ากินค่ำเช่าห้องพักเล็กๆอยู่กับภรรยาและลูกในตำบลคลองจิกอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแต่เขาก็รู้สึกดีใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันและยังรู้สึกว่าถ้าวันนั้นไม่ได้ช่วยเหลือผู้โดยสารคงจะรู้สึกผิดไปตลอด
ก็เลยตัดสินใจว่าเออพาแกไปส่งดีกว่า คือ จะได้ไม่เสียใจไง คือมีอะไรผิดพลาดไปอย่างน้อยๆเราก็ส่งไปที่บ้านแล้วไปมีเงินในกระเป๋าอยู่แปดร้อย มันก็หมดพอดีไปถึงนู่นก็เหลือร้อยเดียวไปที่บ้านก็ลูกหลานเขาก็รออยู่นะเขาก็ดีใจนะ ก็ขอบคุณเรา เออเราก็ถือว่าเป็นการตอบแทนสังคมไปแล้วกัน
รางวัลของการทำความดีครั้งนี้ของวัลลภไม่ใช่ค่าโดยสาร ไม่ใช่เงินทองมากมาย ไม่ได้เป็นโล่รางวัลเชิดชูเกียรติ แต่เป็นคำขอบคุณจากครอบครัวของคนที่เขาช่วยเหลือ และเป็นความภาคภูมิใจที่ได้ทำความดีเพื่อสังคม ทิติยาเกตการ รายงาน
One News. ตรงไปตรงมา